หลายคนอาจจะมีช่วงเวลา ที่เราไม่กล้าที่จะคิด ไม่กล้าที่จะฝัน แต่กลับปล่อยให้ตัวเองเดินตามเส้นทางที่ตัวเองไม่ได้ชอบ แต่ผมเชื่อเสมอนะครับว่าการที่เรากล้าที่จะผิดพลาด กล้าที่จะล้มเหลว กล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และกล้าที่จะเดินตามเสียงหัวใจของตัวเอง เพราะสิ่งนั้นอาจจะทำให้เราพบกับเส้นทางที่สวยงาม ก็เป็นได้นะครับ ขอยินดีต้อนรับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านสู่ช่องจิรStory เรื่องเล่าดีๆที่จะทำให้คุณได้ข้อคิดผ่านนิทานครับ นิทานเรื่องเด็กน้อยกับเงาของดาวตก ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบ ท่ามกลาง หุบเขา มีเด็กน้อยคนหนึ่ง เป็นเพียงเด็กตัวเล็กๆที่ชอบมองท้องฟ้าในเวลากลางคืน ทุกคืนเขาจะนั่งริมหน้าต่าง หลับตาแล้วอธิษฐานกับดวงดาวว่า ขอให้ผมได้เจออะไรพิเศษสักครั้งหนึ่งในชีวิตเถิด ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านก็ฟังเด็กคนนี้คอยพูดแบบนี้ประจำ จนเขาได้พูดกับเด็กน้อยคนนั้นว่า ดาวตกมันก็แค่ก้อนหินธรรมดา ไม่มีอะไรมากหรอกเจ้าหนูน้อย อย่าเพ้อเจ้อเลย ไปนอนเถอะ แต่เด็กน้อยกลับเชื่อว่าในแสงดาวนั้นมีบางอย่างซ่อนอยู่ จนคืนหนึ่งท้องฟ้าก็เปล่งแสงประกาย ดวงดาว ดวงใหญ่ พุ่งผ่านฟ้า และร่วงลงที่กลางเขา เด็กน้อยเบิกตากว้าง หัวใจเต้นแรง เขารีบใส่รองเท้า คว้าเป้ใบเล็ก แล้วรีบวิ่งออกเดินตามแสงนั้นในทันที เขาวิ่งไปผ่านป่า ผ่านหมอกฝน ผ่านลมหนาว จนไปถึงเชิงเขา ที่นั่นเขาเจอเงาประหลาด มันดูเหมือนควันสีเงิน ล่องลอยอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มันยิ้มแล้วพูดกับหนูน้อยคนนี้ว่า เจ้ากล้าจริงๆ ที่เดินตามแสงดาวมาได้ขนาดนี้ เด็กน้อยไม่ตอบ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เจ้ารู้ไหม ดาวตกไม่ได้พาอะไรมาเลย นอกจากโอกาส โอกาสให้คนตัวเล็กได้รู้ว่า หัวใจของเขานั้นยิ่งใหญ่แค่ไหน จากนั้น แสงดาว ก็ค่อยๆ โอบล้อมเด็กน้อย หัวใจของเขารู้สึกอบอุ่น เหมือนเจอสิ่งที่ตามหามานาน ตั้งแต่คืนนั้น เด็กน้อยก็เริ่มลงมือทำในสิ่งที่เขาฝัน เขาเรียนรู้เรื่องดวงดาว ทำกล้องดูดาวจากกระป๋องเก่า และเขาได้บอกกับเพื่อนๆว่า เราไม่ต้องรอให้โต ถึงจะทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ แค่เรากล้าที่จะคิด เรากล้าที่จะฝัน และเรากล้าที่จะเดินตามมันก็พอแล้ว หลายปีผ่านไป เด็กน้อยเติบโตขึ้น เขากลายเป็นนักสำรวจผู้กล้าหาญ พาความฝันตัวเองไปไกลเกินกว่า ที่ใครในหมู่บ้านจะนึกถึง และทุกครั้ง ที่มีดาวตก เขาจะยิ้ม ก่อนกระซิบกับสายลมว่า ขอบคุณ ที่ทำให้ผม ค้นพบตัวเองในวันนี้ และนี่ ก็เป็นนิทานเรื่อง เด็กน้อย กับเงาของดาวตก แน่นอนครับว่า ก่อนที่เด็กน้อยจะค้นพบตัวเอง เขาก็ไม่รู้หรอกครับว่า ตัวเองนั้นชอบอะไร แต่สิ่งที่เด็กน้อยคนนี้เห็นตัวเอง ก็คือ ความพยายาม กล้าที่จะคิด กล้าที่จะฝัน และรู้ว่าตัวเองมีความมุ่งมั่น จริงจังกับเรื่องราวต่างๆ จนทำให้เขา ใช้สิ่งเหล่านี้ผลักดันให้ตัวเอง ทำในสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ ได้สำเร็จ นั่นก็คือ ความฝัน ของเด็กน้อยคนนั้นนั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่องนี้ ผมหวังว่าทุกคนอาจจะ คิดตาม และอาจจะได้ไอเดียอะไรจากนิทานเรื่องนี้ ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์พูดคุย กันได้นะครับ ว่าได้เรียนรู้อะไรจากนิทานเรื่องนี้ และผมจะไปตอบ ให้กับทุกคน ให้กับทุกๆคอมเมนต์ และวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วนะครับ ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ หวังว่า เราจะได้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน นอนหลับฝันดีครับ